ความสำเร็จของท่านอาจจะมีอยู่แล้วก็ได้ ในโลกที่เต็มเปี่ยมไปด้วยการแข่งขันและความคาดหวังสูง เรามักมองหาความสำเร็จในรูปแบบที่ยิ่งใหญ่และชัดเจน แต่บางครั้งเราอาจมองข้ามความสำเร็จเล็กๆน้อยๆที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันของเราไป บทความนี้จะชวนให้คุณมองย้อนกลับไปพิจารณาว่าความสำเร็จของคุณอาจจะมีอยู่แล้ว โดยที่คุณนั้นไม่ทันสังเกตก็ได้ 1. นิยามความสำเร็จใหม่ ความสำเร็จไม่จำเป็นต้องเป็นสิ่งที่หายาก หรือสิ่งที่ประจักษ์แก่สายตาคนอื่นเสมอไป การทำสิ่งเล็กๆน้อยๆให้ความสำเร็จในแต่ละวัน เช่น การตื่นนอนให้ตรงเวลา การออกกำลังกายสม่ำเสมอ หรือการเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ ก็ถือเป็นความสำเร็จได้เช่นกัน 2. มองหาความก้าวหน้าทีละขั้น แทนที่จะมุ่งเน้นไปที่เป้าหมายสุดท้ายเพียงอย่างเดียว ลองมองหาความก้าวหน้าทีละขั้นในการเคลื่อนทางสู่เป้าหมายนั้น ทุกก้าวที่คุณทำเพื่อไปสู่จุดหมายล้วนเป็นความสำเร็จที่มีคุณค่าแก่การชื่นชมเป็นอย่างมาก 3. เรียนรู้ที่จะพอใจกับสิ่งที่มี บางครั้งความสำเร็จอาจหมายถึงการรู้จักพอใจกับสิ่งที่เรามีอยู่ในปัจจุบัน และมีครอบครัวที่อบอุ่น มีงานที่มั่นคง หรือมีความสุขที่แข็งแรง หรือสุขภาพที่แข็งแรง ก็ถือเป็นความสำเร็จที่หลายคนนั้นปรารถนา 4. เปรียบเทียบตนเองในอดีต ไม่ใช่กับผู้อื่น แทนที่จะเปรียบเทียบตัวเองกับผู้อื่น ลองเปรียบเทียบตัวเองกับในอดีตดูบ้าง คุณอาจพบว่าคุณได้เติบโตและก้าวหน้ามากกว่าที่คุณคิด 5. ชื่นชมความสำเร็จเล็กๆน้อยๆ ฝึกที่จะสังเกตและชื่นชมความสำเร็จเล็กๆน้อยๆในชีวิตประจำวัน สรุป ความสำเร็จไม่ได้วัดกันที่ขนาด หรือการยอมรับจากสังคมเท่านั้น แต่อยู่ที่ความพึงพอใจและความภาคภูมิใจในตนเอง การตระหนักถึงความสำเร็จที่มีอยู่แล้วในชีวิตจะช่วยให้เรานั้นมีความสุขและมีแรงบันดาลใจในการก้าวหน้าต่อไป ดังนั้นลองมองย้อนกลับไปและชื่นชมกับความสำเร็จที่คุณมีอยู่แล้ว เพราะมันอาจจะมีคุณค่ามากกว่าที่คุณคิดก็ได้